ยุวชนประชาธิปไตย ชีวิตที่มีค่าคือชีวิตที่มีคุณธรรม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Paphi Paphisa จิตตเสวี โรงเรียนพุทธิสารวิทยากร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า รองประธานนักเรียนโรงเรียนพุทธิสารวิทยากรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองประธานโซนสี่ สภานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ประธานชุมนุมอยน้อย โรงเรียนพุทธิสารวิทยากร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปีการศึกษาปัจจุบัน คณะทำงาน สภาเด็กและเยาวชนเขตตลิ่งชัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคำถาม หากท่านได้เข้าร่วมโครงการ ท่านจะนำความรู้ไปพัฒนาท้องถิ่นของท่านได้อย่างไร ดิฉันในฐานะคณะทำงานสภาเด็กและเยาวชนเขตตลิ่งชัน ดิฉันจะส่งเสริมประชาธิปไตย ผ่านกิจกรรม ให้ความรู้ในกิจกรรมโต้วาที ตอบคำถามต่างๆ และปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนในท้องที่ รู้จักถึงประชาธิปไตย เพราะการเมืองเป็นเรื่องของทุกคน และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของตนเอง โดยไม่มีข้อกังขา ขอบคุณค่ะ